สบายดี
บอกแง่นะตี้
สบายดี
สบายดีเนาะมื้อนี้มาพบกับ นิต้าพากิ
เอาออกแล้วตาบ่เป็นหยังดอก
กิน เป็นยังหนกตา
น
บ่ได้เป็นบ่ได้เห็น
บ่เป็นหยัง
เนาะมื้อนี้เฮาก็สิมากินตำส้ม
ก็ออกในตาอยู่ซี
ลูก
นี่เฮาบ่ได้ไปไส เออเฮาบ่ได้ไปไสกำลังมานี่แหละพอดีกำลังออกมาตอนแรก
ก็ถือกินเนาะ
ป่ามะนาว ป่า นี่แน่เอาลูกเพิ่นมานำอีก
โอ้ย
อีกเรื่องของครัว เขาสั่งมีลูกชิ้นฮอทลูกชิ้นหนึ่งลูกชิ้นสองฮอทดอกสอง
สบายดีนะดา สบายดีนะดาสบายดีนะอันสบายดีนะนี่
บายดีแน่ บายดีแน่
สบายดีนะทุนะ
บายดี ระวังรถเด้อ
เสียงแรงสะ
เจ็บบ่นี่ ตอนนี้ก็สิค่ำเลย ตอนเราออกมาบ่ต้องค่ำขี่รถประมาณ10นาที มืดแน่
อัน
อุ้ยยา มืดแล้ว
ตำที่ไส
ใช่ไฟไหมก็ได้
ตอนนี้ลูกศิลเข้ามาแล้ว เจลลูกศิล
เขา
ลูกศิลตัวนี้ฮอทดอก
อืม
แซ่บบ่วันด้า แซ่บบ่
ครับ
แซ่บบ่ <laughs> ลูกเพิ่น
แซ่บ
<laughs> หักกันขนาด
นั่งดีๆนะ
ตาเป้าให้น้องแน่
อันที่ว่า
นี่นะโอ้
นี่เนาะ
บรรยากาศ แตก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 
จำ
อะดา วันด้า
กินนะกินกูได้
อะ แม่ใจแน่ติ แสบเนาะ อาตาเส้นเอาแน่
อ๋อกูนะตัวกู
นี่เนาะเจ้าในตำส้มกับบ้านน
มันหน่อยว่า
ี้
กิน
ไม่แม่ปลาไหวมั้ย
กินแล้วแล้วหันดิ กำลังหันหมักแตงไฟ
โอ้ย ดุเพิ่นก็ได้ ฮ้อนบ่
นอนวันหน้าวันนอน
งั้นมาก่อนกูตา
พอแล้ว
ตาซิมตำสมมึงตา ซิมตำสมแน่
พอแล้ว
เอาไปเอายับไปพุ่นอีกก็ได้ตาจังหน่อย ใช่ปะ เดี๋ยวซิมเบิ่งได้ จะซิมแสบฮะ จะซิมเป็นตาแสบฮะ
ชิมแซ่บ
อ่ะเอาไป
แล้วก็กินแซ่บกับว่า
แบ่งเอาไปก็ได้ ยังอีกตำหนึ่ง
มันมีหอยบอกว่ามีเนาะ
มี
แซ่บ
แซ่บ
ผล หยือเอามันไก่เลย
เผ็ดแบบ
เดี๋ยวขอซิมกัน
นี่เนี่ย หอยทาย
พี่หอย
เอาบ่ผล แบ่งให้ผล
โอ๊ย
เอาเยายบวง
พี่ผลกินกันเบิ้งเอาตัวนี้ออก
วันด่ากับพ่อวันด่า
โอ้มันหอนมันหอนแม่จะเอาให้
นี่นะ น้ำซุป
เบิ้งแม่จะเอาให้แม่จะเอาให้นี่
แซ่บ
มันหอนมันหอน
โม ไปห่มบ่แต่คิดจะ
ตอนนี้ก็กินยังแบบเรียบร้อยเลยเนาะ
แซ่บบ่ หมดเลยเนาะ
เนาะ ยืนเลย
ป่าคือมันชอบเอายืมมากินน้ำ
ลืม กินแล้วลืม
ลืม จะถามอีก
ลืมส่วนบาวดีม
จนมืดเนาะ ลูกซีนมืดสอง ฮอทดอกหนึ่งสั่งมาอีก แต่ว่าตำสุปยังอีกตำซุก
เพิ่นว่าเพิ่นสิชวนข้อยสิขี่รถแคมของเพิ่นน่ะ
มื่นบ่
บ่จักนำเพิ่น เพิ่นเอาขี่สกายแล็บแถวแคมของ
จะชิมาบ่
หาที่ลง
เอาไปอันขี้ดำเด้อ
โอ้ยมาอันนี้ตก
พอเห็นอยู่หน้าเฮือนเนี่ยเขาลืมมารถเรา
มาอันนี้ตกปอง
เวลารถไปได้ เพราะว่า
คอยจื้อคอยเห็นในคลิปเพิ่น รถเขาสีงามนะ
ตอนใด
ก็มึงว่านั่นแหละ
โอ้แต่จอดเบิดมื้อว่ะ
เออก็ต้องเขาเห็นนั่นแหละ
ตอนนี้ก็ค่ำเลย ว่าสิไปตลาดอันนั้น นี่แน่
อยู่ซื่อๆในเบิ่งบักอัน
ไหนไม่บ่
บ่ขาดนะวันดา
ถามรถอะไรจังฝากผากเอาก็ได้
มันกำลังใส่ประมาณ3 นาที บอกในนี้ไปเช็ดยังอ่ะ
บ่ว่ามันบ่มีเสียง
เอาแม่นบ่
มันจะหยิบ
มันเช็ดจะได้นี่อ่ะ
เดี๋ยวผากเอา
มันจะหยัง
เช็ดจะได้นี่ มันบ่เป็น
บักลูก หายแต่ห้องดินคน
โอ้ย ผลใหญ่โพด
เอาไปหามานอนเลย
เอาตัวนี้บ่ คือสิแพงทะลุ ฮะ
เจ็บ
ไม่ใส่
เอาไปใส่อยู่บนต่างตัวไหนมันสูงกว่า
มึงเพื่อนหกเป็นหกเหรอ
ใส่ร้อน บอไปอยู่บนสันนะอยู่บนน่ะ มันง่าย ไปในห้อง ใจเด้
ได้ปะ ไปไว้มาตัวพี่ ไป บ่ดอกไม้ไว้ ทิ้งขึ้นดิ
ตามแล้วยัง
ไป นม
ของคุณน่ะจะหายใส่
นมด้าวัน นมด้านั่งขอสิเงี้ย
ตอนนี้ก็มาหอดเฮือนแล้วนางซ้อม countdown
มากินลูกชิ้นต่อ นางจอมกัน
ป่าข่อยได้นี่ มากับผัวเพิ่น
เอาปากคอยให้นี่นะ
เอาป่าข่อย
น้องคอยได้นี่จะพูดว่า
น้องข่อยได้นี่
น้องคอยได้นี่
นี่เอื่อยข่อยได้นี่ หันดีผัวข่อยได้ค่ะ
พูดแล้วผัวพีได้หนองเลย
นี่ข่อยได้นี่
ผัวพี่ละน้องผัวพี่ละน้องขอร้องอย่ามาสูน สูนขึ้นมาเตะขาดเขา
ได้ยินเสียงเองเขินอ่ะ
วังแล้วเป็นผัวไฟ
มันได้ยินเสียงเองจะเขินอ่ะ
บ่เคยดอกเขาบ่ฟัง
โอ้
เขาบ่ฟัง
เขาไม่เต้ลงอย่างเดียวเหรอ
เอาอีหยาด
น้องก็มาบังเกินไง
อาทิเออเสือ เนาะโอ้ นี่เนาะอันเบิกสิทายให้เบิ่งคักๆก่อน
มันหัวได้อันนี้ สองกระดาว
บอลอันน่ะ
คันคายรีสอร์ท
บอลเข้าดาว คักขนาดได้นี่
คันคายเขาดาว คล้ายๆรีสอร์ท
ยับเข้ามายับเข้ามา
คันคายรีสอร์ท แต่ว่าเขาจะซื้อมาหน่อยแถวบอลนัง
ก็พอดี เออนะมูจะมาดิ
นี่มีไฟหยิบยับอีกไฟตัวนี้นะ
เด้ผล
พยายามมากกับบ่ให้มาแล้วบอกนี่
คัก
อันนี้จุด ไฮโซเขานั่งกันนี่
จะก็ประกาศไว้นะสิ
เบอร์จุดไฮโซ
เจ้าของเฮือนเขานั่งนี่
เฮ็ดอีกอันนึงที่วะ
ได้จุดทั้งตัว
คอยสิบอกคุณซื้ออีกมาอีกอันนึงมาตั้งไว้
ซื้อมาอีก ซื้อแต่นั้นมาก็ได้
เออมาตั้งไว้อีก
บัดแล้วเขาดาวกัน
เยี่ยม countdown เนาะ มวนโลด
เข้าดาวไปเรียกเที่ยว
มา countdown นำกันเด้อ
เฮ้ยจังเลยวะ ตอนนี้พดน้ำใส่มันยังบ่คัน
อืม
โอ้ย
พดแต่เช้าตื่นมาเลยนะพดให้มันเหนื่อย
คันคักจะมึงแล้ว
หัวผีเด้อน้องใหญ่
หัวผีเด้อน้องหัวผีเด้อน้องหัวผีเด้อน้อง
อ่ะอ่ะ
ก็บอกแป๊บเดียวเนาะสิเข้าดาว
ขอร้องอย่ามาซูน
สอกเป่าเองนี่
อืม
ซูนขึ้นมา
30บ่ว่าเดือน31บ่
พอแหละ
<laughs>
มวนมวนเนาะ
เบิ่งแล้วเป็นผัวไผ
มวนอยู่เดียว
<laughs> เด้อสาวเดือน
มันสิจอบเอาเดี๋ยวนี้
มื้อนี้ผู้บ่าวบ่มาหาเนาะผู้บ่าวดีม
ผู้เบาดินไปหาผู้ใหม่
เออ มื้อหน้าผู้แรกเขาบ่มีผู้สาวผู้แรกเขาจักสิมา
บ่เป็นหยัง
อืม
มันเป็นหยัง
เดี๋ยวก่อน
ทำได้ทุกอย่างเหรอ
โอ้มื้อน่ะเห็นมันขี่จนเมื่อหอดเฮือน
ทำได้เสมอ
อันนี้ ประมาณ8 โมงหัวเมื่อ
โทรศัพท์
ผลปิดคลิปนะ โอ้ย เอา
สาวฝนคนหมักหัว
FC สาวผล
โอ้ยเอฟอ๋อเจอกันไหมไม่ซอบสอบฝนเลย เธอดูมั่นใจเกินไป
เอา
ไปใส่ว่าจิกหน่อยว่ะ
คลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้ทุกคนฝากกดไลค์
จบปักไฟ
กดติดตาม กดแชร์
มันปิดเปิดแอร์
ฝากเบิ่งคลิปต่อๆไปเนี่ยเด้อบ๊ายบาย
ใส่
หัวไอ้ติ
ต่อไปก็สิเปิดอันนั้นสอง YouTube ให้สาวผลเนาะ
เด้วิกวันไปซื้ออยู่นี่นี่
เดี๋ยวสิเอาตัวหัวเดี๋ยวตัดออกเนี่ย
เด็กงูนี่กู
ตัวอีถัง
สะพนคนมักหัว
เอา
ตัด
เอาเลย
โทรศัพท์เปิดใส่
ตัดออก
เอาเลยสะพนคนมักหัว
บาย
เอามาเอามา
ก็ยังว่าหนูมันอันนั้น
อยู่กับบัก